เด้มึงเห็นเพียงอะไร
เขาเจ้าให้กูมาเฮ็ดอันแนวพญานาค
เชฟแบงค์ เชฟแบงค์เอ้ย
ว้ายไอ้ปั๊บ
เอ้ย
ว้าย โอ้ย
เฮ้ยเป็นจังไดวะ
ว้ายกัด ใครอยู่เลยช่วงนี้
เออ บ่
เออโควิดเข่าคอยแล้ว
เออ โอ้โควิด
เจ้ามานี่เจ้าติดใจในฝีมือคอยแล้ววะ
อื
เจ้าอยากกินเหียงมามาคอยเห็ดไปกิน
ม no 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 no
ฮะ คือว่าแนวนั้น
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกับข้าวให้โตกินเพราะว่าโตนี่เชฟแบงค์นี่เฮ็ดกับข้าวให้ผู้อื่นกินหลายคนแล้วมื้อนี้โตบ่ต้องเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดกับข้าวให้โตกินเองมื้อนี้
ว่าแนวนั้นเนาะ ว้าวไป
ว้ายอีหลีหั่นแหล้ว
ข้าสั้นนี่ข่อยอยากพังอันข่อยได้ยินน้ำวิทยุนะอัน เพลงใหม่เจ้านะ
โอ้เพลงใหม่เพลงใหม่แร็พอีสาน
เจ้าเล็บไปข่อยพังซะก่อนข่อยยังให้เจ้าเฮ็ด
ได้แต่ว่าโตต้องให้เฮาเฮ็ดกับข้าวให้โตกินได้
ได้แต่ว่าเจ้าต้องเล็บให้ข่อยพังก่อน
ได้แต่โตต้องให้เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวให้โตกินได้
ได้แต่ว่าเจ้าต้องเล็บดี
ได้แต่ว่าโตต้องให้เฮาเฮ็ดกับข้าวให้โตกินได้
ได้เจ้าต้องเล็บ
ได้ให้ต้องเฮ็ดข้าวให้เฮาเฮ็ดกับข้าว้
โอ ยได้เจ้าต้องเล็บ
โอเคแรปกันแรปวะ
เออไป
ได้ยินได้ยินข่าวว่าอกหักแม่นบ่
เฮ้ย ว่ายกันอยาก
เออ
ฮักฮักอยู่แล้ว
แม่นบ่เซฟแบงอกหักว่ะ
เออ
แต่ว่าเฮามีเพลงนี่มันเหมาะกับโตเลยเฮาก็เลยอยากแรปให้โตฟังเพลงนี้เลย
แม่นเหรอลูกพี่
อ่า
ว่าย
ฟังบ่
เอาจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
ครั้งแรกที่อกหักกูเลยอยากซัดให้หมดจอกถ้าพูดถึงเรื่องความรักกูเลยต้องฟักมันในแก้วเศษใจที่เธอไม่เอาก็เหมือนกับเหล้าที่จืดจางแรกรักมันก็ชัดแต่พอสักพักก็เลือนลางปะโถไอ้ควายสามเขาเธอบอกว่าเรามันต่างกันถ้ากูไปเข้ายันฮีอย่าเสือกมาบอกกูหล่อแล้วกันย่า ถือใจปะ
คอยจื้อได้แต่ว่าอันมีเหล่า
เออแรกรักมันก็ชัดแต่พอสักพักก็เลือนลาง
โอ้
เออ
โอ้
แง่มันเป็นความรักนิดนิดที่เขาบ่เอาเฮาเขาบ่มักเขาแล้ว เออ
กูรู้เรื่องอยู่บ่
<laughs>
ไปสัน
โอเคมันบ่
เจ้ามีวัตถุดิบแล้วหอสันเจ้าได้เห็ดเพียงบ่ข่อยกิน
มีแหละเนาะ ย่างเสือได้มื้อนี่เมนูเด็ดของเฮาเลย
ห่อยเชื่อ
ตัวเคยกินบ่
เจ้าเอามาน้ำยอสันเสือเจ้า
นี่แหละหาเอาน้ำ สาน้ำตัวนี่แหละ
โอ้ยสบายคันลูกพี่มานี่เจ้าคอยพาไปหาวัตถุดิบ
อืม แมน
มา โอ้ยเมื่อยอีกแล้วกูโอ้ย
วัตถุดิบก็หาเอาน้ำหนองน้ำหนองหยังแหละบ่อึดดอกเชื่อกูโลด
โอ้ยเมื่อยเอาเลย
เฮ้ยสุดยอดเลย โอ้
ไป เสียว่าเสือคอยป่วยไว้แล้วมูหนีเลย
ครับ ว้ายมันต้องอยู่แถวนี้แหละวะ
อันนี้อันนี้คอยเห็นหูมาแล้วก่อนลงซะก่อน
ไหน
นี่ด
โอี้ย
เว้
อ้าว
ยได้เสือแล้วไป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 เอาอีกไปเอาอีก
ไปไหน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  ไอ้ ไอ้
ไป
ไอ้อ่านเถอะวะ
นี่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  หวยคืออยู่จอกกันหือ
ว้ายแมนโบ
วายโว้ย
โอ้ยแมนแล้วแมนแล้วแมนแล้วไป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 
โอ้ โอ้ย
คลิป ได้แล้วได้แล้ว เอ้ย
แน่นอนนี่ว่ะ
วัตถุดิบยังบ่ครบว่ะเหลืออีกอันชิ้นหนึ่ง
เสียวฮะ
แมนแก้วแล้วเสียบังดู
พี่เด้สวนหวย
เฮ้ยนี่ละนี่ละนี่ละ
นี่แหละคอยปลูกผักแบบใหม่นี่
เอ้ย
ได้อีกแล้ว
ของหลายของหลายมันหนักมันต้องขี้อ่อง
มามามาขี่ออกมา
เออ
อุ้ย
โอ้ยภาษาบ้านอากาศมึงบ่จักบ่ว่าขี้อ่องมันเป็นจังได
นี่สัน
เฮ้ยหน่อ เมนูนี้มีชื่อว่าย่างเสือนะครับท่านผู้ชมเมนูนี้ผมตั้งใจมาทำให้เชฟแบงค์กินเลยนะฮะส่วนผสมนี้ผมจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเป็นสูตรของแร็พอีสานโดยเฉพาะเลยนะฮะเชฟแบงค์
เออ
เชฟแบงค์
เออเออ
มาเบิ่งบาดนี้ว่าข่อยสิใส่เพียงแน่เออเจ้าก็เบิ่งว่าส่วนผสมของข่อยหยังมีหยังแน่อันดับแรกสิเป็นกระเทียม โห้ยลงไป
โอ้รู้รู้รู้อยู่รู้อยู่
อืม อ่ากระเทียมกระเทียมใส่ลงไป อันดับแรก สุรส
ผมไม่อันดับที่สองเพราะอันดับแรกกระเทียมเลยลิ
เอออันดับสองถูกต้อง
โอ้ ย
นะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
จนขาว
ถ้าคอยเห็ดที่ใส่ถุงห่มนี้
นะอันนี้ขาดบ่ได้
แม่นเพียง
ซอสหอยใส่ลงไป
หอยเชอรี่เฮาดิเนาะอันนี้
เออ มาให้นี่กันหยุม
เฮ้อ
หยุม
บ้านคอยดิเออขลุน
เออหยุมหยุมเข้าไปแต่ว่ามันยังสิขาดอยู่อันหนึ่งอะนะ
ขาดเพียง
ขาดเกลือคอยอยากให้เจ้าใส่เกลือให้คอยนะ
ไม่
เออ
ด็อกเตอร์เกลือเฮาดิ โอ้ยมามาคอยใส่ให้หนู
เอา มา โอ้ย ยอด
ไปไหน
สุดยอด
พออยู่แล้ว
อืม
เอาอีกเหรอ
พอแล้วมันสิเค็มใส่หลายมันสิเค็มเอาบาดนี่ก็สิไปเฮ็ดแจ่วบาดนี่นะครับเดี๋ยวอันนี้ซุมเฮาสิไปย่างไว้ถ่าเลยเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดแจ่วกันครับผม
ด็อกเตอร์แล้วเว้ากับไผ
ชักตำรับกัน
เนาะ เอาเนี่ยเบิ่งเฮียงบาทนี้โย เอา อัน เฮาในเห็ดเอาเด้อบาทนี้
เอาไปย่างตัวเอาเอาไปย่าง
จะได้เอามันไปย่างเห็ดเพียงเจ้าก็เอาไป
เออ เอาไปย่างเอาไปย่าง
เอาไปปิ้ง
เออเอาไปปิ้ง
โอ้ย
เออไปกูจะไปเฮ็ดแจ่วบัดเนี่ย
เกมชาบูหม้อไฟครับท่านผู้ชมครับเกมชาบูสุดคลาสสิกเราจะมาย่างเนื้อย่างหมูในโทรศัพท์กันแล้วนะครับย่างที่ร้านได้ความอิ่มย่างในโทรศัพท์ได้ความรวยครับท่านผู้ชมช่วงโควิดแบบนี้ไม่สามารถออกไปกินชาบูข้างนอกได้ไม่เป็นไรครับเรามาเล่นเกมชาบูหม้อไฟอยู่บ้านอาจจะไม่อิ่มแต่ได้ตังค์แน่นอนครับเงินรางวัลของเกมชาบูหม้อไฟสามารถได้เงินรางวัลสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะครับย่างก่อนรวยก่อนเล่นก่อนมีเงินไปกินชาบูก่อนนะครับสมัครสมาชิกฟรีเลยนะครับถ้าบอกว่ามาจากเพจเชฟแบงค์วิธีการสมัครก็ง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่แอดไลน์ไปที่ แอท แอล ห้า ห้า เอส นะครับอย่าลืมนะครับเกมชาบูหม้อไฟเล่นแล้วได้เงินด้วยแอดไลน์ไปเลยครับที่ แอท แอล ห้า ห้า เอส เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม
โอเคครับเชฟแบงค์มาฮอดสูตรแจ่วแล้วเด้เป็นแจ่วที่บ่มีไผหลายๆคนที่ฮู้ว่าแจ่วนี่มันเฮ็ดจังได
ข่อยหูจักข่อยหูจัก
เออโอเค
จัดรถเจ้านะ
แจ่วนี่มันสิมีผักหอมผักชีแล้วก็ผักหอมเปรย์แล้วก็ซอยแล้วก็กำลงใส่นี่แหละฮุบใส่หลายๆมันจังแซ่บผักเนี่ยแง่ฮู้ปะ
อืม โอ้ บ่ขี้ดื้อประเดี๋ยวนี้หูอยู่ดิ
อืมบัดนี้ก็ข้าวคั่ว
โอ้
ข้าวคั่ว
อันนี้ก็หูจักคือกัน
อ่าข้าวคั่วใส่ลงไปหลายๆมันแซ่บใส่หน่อยมันก็แซ่บหน่อยใส่หลายมันก็แซ่บหลายข้าวคั่วนี่เฮ็ดให้หอม
แม่เนาะ
แล้วก็พริกแห้งตำพริกป่นนั่นแหละภาษาไทยเขาเอิ้น
บักเพชรขัวบ้านข่อยอื่น
นี่แหละ
อืม
ใส่เข้าไป
หรือบ่ใส่ถุงมาน้ำรถ
บ่เอาซ้ำนั่นแหละ
เนาะ
หลายโพดชูรสใส่ลงไปก่อนเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวละลาย
ใส่ก่อนเด้อเด้อใส่ผักหอมกับบักเพชรข้าวหัวไปแล้วดีครับ
อ่า แมนใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยสำหรับสูตรนี้นะครับอ่าสูตรนี้นะครับสำหรับแม่บ้านแม่ครัวท่านที่ชอบทำกับข้าวนะครับสามารถเอาไปทำตามได้นะครับสูตรนี้เอาไปทำกินได้นะครับรับรองว่ารวย รวย
เจ้าซื้อเลขนี้
บ่
เว้าไปคือว่าเพิ่นน่ะเซาวนราคาเลย
บ่บ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้ซื้อมันบ่ทันได้ฮอดวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งมักส้มก็ใส่ส้มบ่มักส้มก็บ่ต้องใส่
อืม
ใส่หรือบ่ใส่
มักอยู่เสาสมบ้านเพียงเฮือนเฮาไปคุยนะฮึ
เออ
เออน้องสุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมักนาวมักนาวส้มมักนาวส้มเออมั้กนาวส้มใส่ลงไป
โอ้โอ บ้านชาววันเฮาไปคุยเนาะ
นี่อืมใส่ลงไป พอดีมานี่เลยซอสเด็ดเนี่ย
แม่นเพียง
สำหรับคนที่ไม่ชอบเพี้ยนะครับเออเพี้ยนั่นแหละ
เพียคือแม่นเพียงฮึ
เพี้ยก็ขี้อ่อนนะขี้ง่วนนะนะ
โอ
เออ
้
แต่ว่าเราจะใช้บีแทนนะครับเท่ากับซีดลงไปนะครับมักขมกับใส่ขมสูตรผมนี่บ่ต้องปรุง
ด็อกเตอร์เว้าไทยมาเจอว่าบัดยามน่ะหยอดบีเขาว่า
อืม
ซิดว่าซะ
ซิด <laughs> จิตลงไปว่าสั้น
ถ้าขมเนี่ยมันมันจะมันจะเฮ็ดให้เฮาแบบกินแล้วอารมณ์ดีสูตรข่อยนี่กินแล้วของขึ้นโอเคครับบาดนี้แล้วก็เหลือใส่น้ำต้มครับผมแล้วก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเฮาอยากได้แข็งได้แห้งได้หน่อยได้เปียกซ้ำใดก็อยู่ที่การใส่น้ำต้มครับผมพี่น้อง
บ่ไม่อันเอามาวางไว้เพียง
หึ
น้ำปลาหนึ่ง
จักกูก็บ่ฮู้กันว่าให้หยัง เขาทิ่มซะเป็นหยัง
เออ ผู้เด
เออ
ทีมงานถือมา
อ่าน้ำต้มมาโอเคครับผมเทใส่เลย อืมมากหน่อยใส่หน่อยมากหลายแซ่บหลาย
โอ้ ว่าเป็นต้มมาม่านี่เต็มถ้วย
พอ ใส่หลายหลายแท้เลยเนี่ยคนให้เข้ากันมันเนี่ย
อันน่ะ อืม
หูจักปะ
ขะล้นบ้านข่อย
เออ นะคนให้เข้ากันใส่น้ำอีกแน่ใส่น้ำอีกแน่น้ำมันแห้ง
เพื่อนเพิ่นว่า โอ้น้ำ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 
น้ำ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 
เฮ้ยเว้ย
อัน
อ่ะเทใส่อีก
ทาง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 ข้าเจ้าผัดว่าสูตรเนาะ
อืม
สูตรบ้านเฮาเราเอาไว้ใส่แล้ววะเออไปรีดงามๆเอาไปใส่ออกงานแล้ว
พอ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  โอเค เอาฟังเนี่ยจะกินมั้เนี่ยเออกินก็ฟังติล่ะ
อันนี้ พังอยู่
เอาบัดเนี่ยการขาดอย่างเดียวก็คือให้เจ้าใส่เกลือจักหน่อยหนึ่ง
เหลืออีกแล้ว
อย่าใส่หลายได้ใส่หลายได้เค็มโพดเด้เออใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งบ่ต้องปรุงสูตรข่อยเนี่ยเอาแบบซ้ำแบบนิดนึงนะ
ตำราข่อยเลย
เออตำราเจ้าเลย เอาใส่เกลือไปเนี่ยโอ้หลายโพด เออโอเคสุดยอด
คืออะไรวะ
โอเคเอามาชิมมึงดูบัดเนี่ย
เฮ้ยด็อกเตอร์ซิมให้แน่ซิมให้แน่อันอันเมื่อนี้อยากเป็นนั่นสีลิ้นด้านด้าน
โอ้โหใส่ขมเข้าไปอีกจ้าบขนาดวะ
ก็ได้บียังหน่อยเนาะ
เอาเอาได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออพอ
โอเคเนาะ
โอเค
เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้องแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับบานเนี่ยแล้วก็ทาเนื้อซะก่อนมาเนี่ยทาเนื้อให้มันแห้งมันหยาบซะก่อนจังหน่อยนึงย่างความหยาบมันออกนะครับเสือเนี่ยต้องย่างไฟอ่อนแต่ถ้าไฟแห้งหลายก็มันใหม่
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับพี่ปั๊บนะฮะปั๊บครับเรามีเซอร์ไพรส์ครับเรามีเหล็กปิ้งให้พี่แบบ
โอ้เยี่ยมไปเลย
ยิ่งใหญ่
นะฮะ
ทีมงานเดี๋ยวเตรียมเหล็กปิ้งแล้วก็ปิ้งเลยนะพี่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับเหล็กปิ้งของเรา
ได้ครับผมไปจัดไปลุยโลดห่วย จะปิ้งจะได้ละใส่ละเล็กปิ้งนั่น
ขันว่าเรื่องเล็กปิ้งที่บริยาก
ไปเอามาแม่
อันด็อกเตอร์ขี้เล็กไปเอาเล็กปิ้งก็บักหยักมาให้กูดู
ปาดโท
เฮ้ อมาแล้วมาแล้วแล้ว
โอ้
ผู้ฝ่ายไม่ได้กินนะนี่เนาะไปได้
แม่มึงเอ้ยมันกันใหญ่โพดโอ้ชุดจะปิ้งเสือปิ้งยักษ์บ่เดี๋ยวนี้
ท่านข้าท่านนะว่าพอกินสร้างกับบ่เรือกินเสือกับบ่อิ่ม
เอาเอาเอาลองปิ้งเบิ้งคันว่าปิ้งได้ก็ได้
เออออกให้แล้วเนี่ย
ใส่ละเฮ็ดจังไหนล่ะสู
ยกอะ
คุณกระจับ
ไม่ปิ้งเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ใส่ไฮโดรลิกบักขี้เล็กเลย
โอ้ย
เออตีนไงออกลูด
ปาก โอ้ยมันใหญ่พอ
เอาไปเด้อดิเอาไปเด้อเอาข้างเดียวหรือเอาสองข้าง
ปิ้ง ปิ้งได้เอาข้างเดียวก็พอ
โอ้ยเวลาจัดให้ลูกพี่เลย
ปิ้งได้แม่นบ่
ได้นะ
เอาใส่เอาลองปิ้งเนื้อบังดูบาทเนี่ย
ก็จักน้ำบูเห็ดแล้ว
มาบาดเดี๋ยวที่ปิ้งโซ่ในบาทเนี่ยนี่เอาเนื้อใส่เนี่ยเอาหมองมันมัน้ใส่กลางเนี่ย
โอ อืม
อืมย่างนี่พยายามเอาขี้เถ้ากบจานพร้อมเพราะว่าย่างแห้งบ่ได้มันสิไหม้เข้าใจบ่ เข้าใจบ่เออ
ชิบชิบอันนี้มันพี่ก๊อกดอก
โอเค
จักจมเบาเพียง
เฮ้ย
บ้านเฮาเป็นเพื่อนเรื่องเฮ็ดอาหารนะเบิดบ้านเบิดเมืองเบิดประเทศเขาหูจักข่อยเบิดแล้วเจ้ายังมาบอกข่อยอยู่
แม่มึงเอ้ยเล็กปิ้งกะใหญ่กระดอกกระเดียโพดเอาเว้ยบักไดลูกอีไดมันออกแบบเล็กปิ้งให้กูเนี่ยสุเป็นบ้าเตี้ย
ซ้ำนี้ปิ้งนี่อันนี้มัน ก๊อกแก๊ก
เอาบาทเนี่ยถ่าเบิ่งมันแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ฮะ
ถ่าเบิ่งมันแล้วซะก่อน
เออสัน
เนี่ยจังหน่อยก็สิบห้านาทีสามสิบนาทีเนื้อมันสิกรอบนอกนุ่มในเลยมึงถ่าเบิ่งบาทเนี่ย
อีหลีเหรอ
เออถ่าเบิ่งตอนมันสุกบาทนี่
อู้อื้ออื้อคอยทาเบิ่งทาเบิ่ง
นั่งถ่ายจะเข้า
โอ้ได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 ้
โอ้โห วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสุด exclusive เลยนะครับพี่ปั๊บแร็พอีสานนะครับผมมาในเมนูย่างเสือนะครับแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วสุดเด็ดสุดพิเศษของพี่แกเองเลยนะครับโอ้โหดูสิครับดูเนื้อเสือสิครับ นี่มันเป็นเสือร้องไห้นะครับซึ่งเป็นเนื้อวัวนี่แหละฮะผมใครที่อยากจะลองทำตามก็ตามนี้เลยนะครับผมโอ้โหเนื้อเสือสูตรพี่ปั๊บแร็พอีสานครับ
โอ้ยโมเมนต์มันได้หรอบ่เฮ้ย เชฟแบงค์โมเมนต์มันได้หรอบ่วะ มึงหลับปะเดี๋ยวนี้เฮ้ยมึงเฮ็ดหยัง
นั่งสมาธิ
เป็นตาได้หรอบ่เป็นตาได้หรอบ่เป็นตาได้เนาะ
กูก็จักน้ำบูเห็ดแล้ว
โอ้ ว่าจังซั่นล่ะเอ้า
ถ้าเป็นสมองสามสมองแล้ว
มาบัดนี้โอ้ยแล้ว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 มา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 เดี๋ยวต้องซอยก่อนซอยก่อน
ได้ชิมแล้วบ่านี่
เออได้ซิมแล้วเฮ้ย
จอนเข้ามาไม่ชู
ของแท้เนาะ
มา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 จอนเข้ามาพี่
อืมหอมปะ
อู้หอมดีขนาด
อ๋อหอมค่ะด็อกเตอร์มึงใส่น้ำหอมกลิ่นแบบฮึ
มือ
ทิพรส
โอ้ย
ขอยย่านอยู่ย่านมันเสือเจ้าอยู่เพราะว่ามันคล้องซื้อไว้นำ
มันคล้องว่าเด้อ
เออคล้องมันบอกว่าเสือเซฟแบงค์มันว่าข่อยก็เลยไปถามมันว่าอันอันเสือเซฟแบงค์น่ะยืมไปกินก่อนได้บ่ข่อยถาม
มันละว่าเด้อ
มันบอกว่าอันถ้าเซฟแบงค์มาก่อนข่อยเลยว่าถ้าบ่ได้แล้วกูหิวข้าว อืม
เป็นอะเดา
อืมซอเบ
เมนูนี่มีชื่อว่าย่างเสือครับผมสูตรแร็พอีสานเด้อพี่น้อง น่าเป็นยังไงเป็นตะกินบ่หอมมันบ่หอมหุยหุยหอมหุยหุยอากาศเป็นไงหอมหุยหุยนี่
บรรยากาศที่อยู่ข้างในพุ่น
โอ้ยหามึงเลย
ว่าเดือสุกเลยดิ
เป็นเป็นตะกินบ่สุกแล้ว
โอ้ยเป็นตะกินเลยเลย
อ่าอย่าลืมนะครับเด้อเมนูย่างเสือครับผมพอไปพี่น้องพร้อมยังพร้อมลุย
พร้อม
เอาไปสู
เล
อ่า
ย
เป็นยังไงเอาชิมึงดู
โอ้ยคุยที่เพิ่นวะ
เขาทาบ่หรอ
อืม
ขมแบบกลมกล่อม
ปาดโธ
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
เหมือน
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยอันหัวนานอันอันอันหมอเอาอันน้ำหอมมานะ
เอาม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 าไม่นี่มามาไม่นี่มาไม่นี่มามา กินน้ำแดงครับ โอ้ยเอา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 
เอาโยโย่
เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ฝีมือพี่พี่พี่ปั๊บเลยไหมเนี่ย
โอ้ยแมนแล้วครับผม
โอ้โห
แซ่บเกิน
แซ่บเกิน อือหือ
ไม่ได้ก็ได้อย่ามันย่อยถึงว่ากัน
เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้ซาดนี่ไพ่บริกิน
โอ้ยมือบ่ฮอดห้าม
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดหมักหัวใจกดหากดห้ามให้ผมไปเลยสำหรับมื้อนี้ก็ bye bye โอ้ย
พี่ปั๊บครับ ฝากผลงานหน่อยครับพี่
อ่าฝากผลงานเพลงใหม่ของแร็พอีสานด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะในช่องแร็พอีสานนะครับแล้วก็ขอบคุณมากวันนี้ที่ได้มาร่วมสนุกด้วยนะครับเพลงใหม่ของปั๊บแร็พอีสานนะครับชื่อเพลงว่ามักระเบอแล้วก็ชื่อเพลงเธอชอบซีนะครับเธอชอบทะเลนั่นแหละนะครับอย่าลืมเข้าไปฟังด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยโดยที่ได้พี่ปื๊ดมาด้วยนะครับพี่ปื๊ดก็มาช่วยในถ่าย เอ็ม วี แล้วก็มีโจนัสกับดรอ่องมาร่วมสนุกด้วยใน เอ็ม วี อย่าลืมเข้าไปดูว่าสนุกขนาดไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยขอบคุณมากครับ
Yeah.
กูนี่มิดจอย บ่ได้กินก้อยปล่อยเขาสาขากะลอย น้ำไหลจนจนจนเสียงน้ำล้นทง บ่ส่งสิได้สูนคิงน้องตายแท้จังแม่นสมเขาเอากันแล้ว